แล้วพระเจ้าสร้างมนุษย์มาทำไมแล้วพระองค์สร้างเรามาทำไมครับก็คือคำตอบเนี่ยไม่มีใครตอบได้หรอกนอกจากผู้ที่สร้างเราเองถูกไหมครับแบบที่คุณอาตอบเป็นคำตอบที่มาจากผู้สร้างผู้สร้างได้ตอบไว้ในคัมภีร์ของพระองค์ว่าวะมาคอละตุนชินวัลอินซิลาลิยะบุดุนเราไม่ได้สร้างมนุษย์และยินมาให้อยู่ในโลกเนี่ยไม่มีเหตุผลใดเลยมีเหตุผลแค่ข้อเดียวให้เขาทำอะไรก็ได้ให้อัลลอฮ์รักแค่นั้นเลยเหตุผลข้อเดียวทำอะไรก็ได้ให้ข้ารักเขาถ้าเราพูดอย่างเงี้ย ผมพูดไปก่อนเลยบางคนอาจจะบอกว่างั้นพระเจ้าเหงาเลยเราพูดกันตรงๆพระเจ้าเหงาเลยทำไมพระเจ้าต้องมาสร้างแล้วทำไมต้องมาต้องการความรักจากเราเนี่ยว่าพระเจ้าไม่ต้องการอะไรคำตอบกลับไปที่กฎข้อแรกที่เราบอกพระเจ้าสมบูรณ์เพราะฉะนั้นความเหงาไม่ได้อยู่ในใจของพระองค์แต่มันคือความรักที่บริสุทธิ์ที่พระองค์นั้นต้องการที่จะให้สิ่งได้สร้างสิ่งมีชีวิตมาเพื่อที่จะให้เขานั้นได้อยู่ในสถานที่ที่ดีที่สุดที่พระองค์ทำให้เขาได้ที่ไหนแหละที่ดีที่สุดโลกนี้ดีไหมครับเราอยู่โลกเนี่ยรู้สึกดีไหมมีความสุขกันใช่ไหมครับแต่ก็มีความทุกข์เยอะด้วยถึงแม้หลายคนไม่อยากตายเพราะยังรู้สึกว่ามันจะทุกข์มันจะสุขมันจะทุกข์แต่ฉันก็ยังอยากอยู่ในโลกนี้แต่โลกเนี่ยจริงๆแล้วสำหรับพระเจ้าพระเจ้าสร้างมาเพื่อเป็นห้องสอบเพราะพระเจ้าอยากจะตอบแทนอย่างที่บอกคือพระเจ้าอยากให้เราอยู่ในที่ที่ดีที่สุดคือสวรรค์แต่เราต้องทำตัวให้คู่ควรก่อนเพราะมันก็จะมีทั้งคนที่คู่ควรคนที่ไม่คู่ควรพระเจ้าก็สร้างสนามสอบมาบางคนอาจจะบอกพระเจ้าบังคับสร้างฉันมาแล้วทำไมต้องบังคับให้ฉันทำความดีพระเจ้าไม่ได้บังคับให้เรามาเกิดต้องเข้าใจก่อนจะได้ตัดความคิดนี้ไปก่อนบางคนอาจจะบอกเหมือนกับที่ไปอ้างไงที่บอกว่าเนี่ยก็พ่อแม่ให้ฉันเกิดมาแล้วพ่อแม่ก็ต้องรับผิดชอบเลี้ยงดูฉันสิพระเจ้าสร้างฉันมาพระเจ้าก็ต้องรับผิดชอบสิพระเจ้าให้โอกาสพวกเราทุกคนเลือกว่าจะเกิดมาไหมเราต้องทำความเข้าใจกันนะนี่คือความรักยิ่งใหญ่ของพวกเราพวกเราไม่ได้บังคับสร้างเรามาแล้วบังคับให้เราทำความดีต่อพระองค์พระองค์สร้างเรามาให้เราอยู่อย่างอิสระในสภาพของวิญญาณอันนี้พระองค์กล่าวในกุรอานในคัมภีร์ของพระองค์เช่นเดียวกันเมื่อพระองค์สร้างเรามาพวกเราไม่ได้ถามแค่เราด้วยนะถามท้องฟ้าถามภูเขาถามแผ่นดินด้วยถามทั้งหมดเลยว่ามีใครสนใจบ้างไหมข้าจะให้ความสุขที่เป็นอมตะกับพวกเจ้าแต่ต้องแลกกับบททดสอบสอบผ่านเจ้าจะได้ความสุขที่เป็นอมตะที่เกินจินตนาการที่ไม่มีใครสามารถคิดได้เลยว่ามันจะสุขขนาดนั้นถ้าสอบผ่านนะแต่ถ้าสอบตกเจ้าก็จะถูกลงโทษอย่างทรมานเกินจินตนาการเช่นเดียวกันให้เลือกให้ทุกอย่างที่พระองค์สร้างเนี่ยเลือกนี่คือความเมตตาของพระเจ้าคือพระองค์สร้างทุกอย่างมาให้ดับสูญแต่พระเจ้ายื่นข้อเสนอว่าสนใจจะรับไหมถ้าสอบผ่านนะความสุขตลอดกาลถ้าสอบตกนะทรมานตลอดกาลแล้วพวกเราทั้งหมดที่นั่งอยู่ในที่เนี่ยครับเราบอกกับพระเจ้าว่าเรายินดีรับเพราะเราอยากจะได้เราได้อยู่แล้วสวรรค์นรกเราไม่มีทางลงหรอกข้อเสียของมนุษย์ที่พระเจ้าเตือนไว้พระองค์เตือนสติไว้หลังจากที่เราตอบอย่างเงี้ยฉันยังไงฉันไม่พลาดอยู่แล้วสวรรค์เนี่ยฉันได้อยู่แล้วนี่ใครจะไปลงนรกล่ะใครจะไปโง่ทำความชั่วล่ะทำความดีอย่างเดียวฉันละหมาดอย่างเดียวฉันทำความดีอย่างเดียวเพราะว่ากล่าวว่าอินนะฮูกานะซอลูมันจะฮูลา 2ข้อเสียพื้นฐานของมนุษย์ทุกคนบนโลกมี2ข้อเมื่อพูดคำว่าข้อเสียพื้นฐานเนี่ยไม่ใช่แปลว่าทุกคนต้องมีข้อเสียนี้ตลอดไปมันเป็นข้อเสียที่เราเปลี่ยนแปลงได้แต่ทุกคนเกิดมามักจะมี2ข้อเสียนี้ข้อแรกเราชอบอาธรรมผู้อื่นธรรมชาติของมนุษย์อาธรรมผู้อื่นข้อที่2เราโง่ชัดเจนภาษาไทยเขาบอกไงครับงองูมาก่อนฉอชิงถูกไหมครับโง่มาก่อนฉลาดทุกเรื่องแล้วคิดว่าเรารู้หมดแล้วแล้วกว่าจะมาถึงเวลาเราไม่รู้อะไรเลยหนึ่งในความโง่ที่น่ากลัวของเราก็คือเมื่อพูดถึงภาระหน้าที่เราจะคิดถึงข้อดีก่อนความรับผิดชอบเหมือนกับตอนที่เราถูกเลือกว่าจะเอาไหมในได้สวรรค์เนี่ยคือเราไม่คิดเลยว่าเรามีโอกาสจะลงนรกคือเราคิดว่าก็สวรรค์มันสุดยอดขนาดนี้ไงฉันก็ต้องได้ฉันแค่เป็นคนดีเฉยๆมันจะยากตรงไหนกันแค่คนดีคือพระเจ้าบอกธรรมชาติของมนุษย์พื้นฐานนี่คือข้อเสียพื้นฐานที่เราต้องสู้กับมัน